หาอรรถหาธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาสกัดลัดกั้นกันไม่ค่อยมี นี่แหละผลที่ปรากฏขึ้นมาจึงมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะฉะนั้นศีลธรรมจึงควรให้มีในจิตใจของเราชาวพุทธ ให้สำนึกตัวเสมอว่า เวลานี้เราได้เกิดใน เป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดโลกสู่สงสารได้แก่พุทธศาสนา เราได้พบได้เห็นได้กราบไหว้บูชา เชื่อถือตามพระโอวาทของพระพุทธเจ้าแล้วให้พยายามบังคับตนในสิ่งที่พระพุทธเจ้าหรือธรรมท่านตำหนิ ว่าไม่ดีอย่าฝืนทำลงไปซึ่งเป็นการทำลายตัวเองในขณะที่ทำไม่ว่าที่แจ้งที่ลับ อากัปกิริยาที่แสดงออกไปมีทั้งผิดทั้งถูกส่วนมากมีแต่ผิดถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องรักษาแล้ว มักจะผิดเสมอ แล้วก็เป็นภัยต่อตัวเองเรื่อยๆไป นี่ความขาดจากศีลจากธรรมเป็นอย่างนี้ ยังขอให้พากันสนใจในอรรถในธรรมคำว่าธรรมนี้ไม่ใช่ธรรมธรรมดา ที่เรานับถือกันโดยมากเป็นกิเลสพานับถือธรรม ไม่ใช่ธรรมมาบังคับกิเลสในหัวใจเรา มักจะมีตั้งแต่กิเลสอยู่ในหัวใจบังคับธรรม ให้ปฏิบัติตามธรรมเคารพนับถือธรรมพอเป็นกิริยามารยาทให้งามตาต่อสายตาของกิเลสเท่านั้นแต่สายตาของธรรมแล้วดูไม่ได้เลย เพราะความสกปรก ในความประพฤติหน้าที่การงานทุกอย่างเต็มไปหมดด้วยความสกปรกโสมม เนื่องจากไม่มีศาสนาเข้าแทรกได้เลยเนี่ยที่เป็นหน้าสลดสังเวชมากนะ ไม่ใช่ธรรมดาหลวงตานี้มาประกาศธรรมให้พี่น้องทั้งหลายฟังนี้ ไม่ได้นำเอามาจากตำรับตำรายกไว้สาธุเราเรียนมาเต็มกำลังความสามารถของเราเหมือนกัน ถ้าพูดถึงท่านก็ดังที่ท่านทั้งหลายทราบแล้วว่าเป็นปริญญาสามประโยค แต่ก่อนที่จะออกปฏิบัตินี้ได้ค้นคว้าพระไตรปิฎกเต็มกำลังความสามารถ เพื่อจะนำหลักฐานอันสำคัญสำคัญไปเป็นแนวทางปฏิบัติ เพราะเรามุ่งต่อมรรคผลนิพพานเต็มหัวใจอยู่แล้วภายในใจของเรา เราจึงต้องค้นคว้าหาสาระสำคัญจากพระธรรม พระไตรปิฎกค้นคว้าจนเต็มความสามารถแล้วก็ออกปฏิบัติ นี่เป็นแนวทาง ธรรมเหล่านี้ พระไตรปิฎกนี้เป็นแนวทางเป็นแบบแปลนแผนผัง เราก็นำเอาแบบแปลนแผนผังนี้ออกไปปฏิบัติ กำจัดกิเลสภายในหัวใจ ตั้งแต่วันก้าวขึ้นสู่เวที คือออกปฏิบัติฟาดกันกับกิเลสขอพี่น้องทั้งหลายฟังให้ดีนะภาษาธรรม จะเป็นภาษาที่ตรงไปตรงมาศาสนาเป็นศาสนาที่ตรงไปตรงมา ที่พูดว่าฟาดกับกิเลสนี่หมายความว่ากิเลสมันโหดร้ายทารุณ บีบบี้สีไฟหัวใจเราให้พาเกิดพาแก่พาเจ็บพาตายตกนรกหมกไหมมากี่กับกี่กันมันปิดมาตลอด ทางเดินของเรามา มันปิดมากี่กับกี่กันล้วนแล้วตั้งแต่กิเลสปิดทางที่เราผ่านมาแล้วไม่ให้มองย้อนหลังเห็นได้เลยว่า เราได้รับความสุขความทุกข์ความลำบากทรมาน มากน้อยเพียงไรในสายทางที่มาเกิดแก่เจ็บตายหอบแบกหามตั้งแต่กองทุกข์ตลอดมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ เราไม่มีทางทราบได้เลยนี่คือกิเลส มันปิดบังมาถึงขนาดนั้น หรือเราก็จึงที่เรียกว่าฟาดกับกิเลส คือเอากันอย่างหนัก ถึงขั้นเอาเป็นเอาตายกันเลย ปฏิบัติตนเต็มกำลังความสามารถตั้งแต่วันก้าวเข้าสู่เวที คำว่าเข้าสู่เวทีนั่นคือไปอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำเงื้อมผา ป่าช้าป่าโลกชัดดัดสันดานกิเลสฟาดกิเลสให้ขาดสะบั้นลงไปด้วยอำนาจแห่งความเพียรที่ทรหดอดทนให้ถึงกัน คำว่าให้ถึงกันนั่นแหละเรียกว่าฟัดกับกิเลสถ้าพูดธรรมดาไม่ถึงฐานของกิเลสที่ตัวโหดร้ายทารุณ ธรรมะต้องโหดดีฟัดกันอย่างเหนียวแน่นมั่นคงไม่ ท้อถอยความภาคเพียร แปลนที่เราเรียนมาจากตำรับตำราตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้น ก็ค่อยกระจ่างแจ้งขึ้นภายในจิตใจ จากภาคปฏิบัติของตน ซึ่งก้าวขึ้นสู่เวทีแล้ว สมาธิแต่ก่อนจิตใจว่าวุ่นขุ่นมัวดีดดิ้นเป็นฟืนเป็นไฟเผาอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เป็นพระ กิเลสมันไม่กลัวคำว่าเป็นพระมันกลัวแต่ทำอย่างเดียว คำเป็นพระเอาผ้าเหลืองคลุมสักกี่ชั้นก็ตามกิเลสไม่ได้กลัวแต่กลัวผู้มีธรรมภายในใจ ผู้ระมัดระวังรักษาตนกำจัดกิเลสตลอดเวลากิเลสจึงกลัว นี่ก็ได้ขึ้นฟัดกันเต็มเหนียวกิเลสจิตที่เคยว้าวุ่นขุ่นมัวหาบตั้งแต่กองทุกข์ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไม่มีความสุขเข้าครองหัวใจแทรกเข้าหัวใจบ้างเลยมนุษย์ทั้งคนเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นพระทั้งองค์ เป็นกรรมฐานทั้งองค์ต่อสู้กับกิเลสให้กิเลสมันฟัดมันเหวี่ยงหงายลงไป ไม่รู้กี่ครั้งกี่หนการปฏิบัติต่อสู้กับกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่โหดร้ายทารุณและลึกลับที่สุดภายในหัวใจนี้เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากเพราะฉะนั้นคนจึงไม่อยากทำกันความไม่อยากทำกันก็คือกิเลสห้ามไม่ให้อยากทำหาว่าการทำความดีนี่ทำยากลำบากลำบนความว่ายากว่าหลากลำบนนี่เป็นเรื่องของกิเลสมันปิดบังไว้กั้นกลางห่วงห้ามไม่ให้เราทำความดีสำหรับธรรมนั้นท่านไม่ห่วงห้ามใครท่านเป็นธรรมท่านวิเศษเลิศเลออยู่ตลอดเวลา กิเลสตัวเศร้าหมองมืดตื้อสกปรกโสมมเต็มหัวใจของเรานี่แหละมันหักห้ามเราไม่ให้อยากทำความดี ถ้าว่าทำความชั่วแล้ว มัน ไม่ได้นอนก็ได้ขอให้ได้ทำทั้งวันทั้งคืนนี่คือทางเปิดโล่งของกิเลสมันหลอกสัตว์ถึงขนาดนั้นเวลาจะรู้กันเห็นกันต้องรู้กันบนเวทีฟาดกันบนเวทีถึงจะรู้เล่ห์เหลี่ยม กี่สันกี่คมของกิเลสได้ด้วยอำนาจแห่งสติธรรมปัญญาธรรมเป็นขั้นขั้นขึ้นไป ต่อกรกับกิเลส จิตที่มีความว้าวุ่นขุ่นมัวมาตลอดตั้งรากตั้งฐานไม่ได้แต่เพราะอาศัยความพยายาม บึกบืนสู้ไม่ถอย และต่อมาก็ค่อยเริ่มตั้งตัวได้จิตไม่เคยสงบก็สงบเย็นใจขึ้นมาสงบเย็นใจขึ้นมาแน่นหนามั่นคงขึ้นมาที่ใจนี่เรียกว่า บ้าน คือมรรคผลนิพพานเริ่มปรากฏตัวขึ้นมาแล้วตั้งแต่สมาธิเป็นรากฐาน ได้ปรากฏภายในจิตใจ สมาธิคือความแน่นหนามั่นคงของใจความเอิบอิ่มในธรรมทั้งหลาย ความไม่ดีดไม่ดิ้นมีแต่ความสงบเย็นใจสว่างกระจ่างแจ้งอยู่ในวงแห่งสมาธินี่ก็พออยู่พอกินแล้วสำหรับผู้ปฏิบัติจิตตภาวนา พอจิตใจมีความสงบเย็นใจลงเท่านั้นโลกนี้กว้างขวางมากที่สุดเวิ้งว้างไปหมดเพราะใจพากว้างขวางเพราะใจพาเวิ้งว้าง ธรรมพาเวิ้งว้าง ก็ทำให้เกิดความสุขความสบายมองดูทิศทางใดมีแต่ความสะดวกโล่งโถงเวิ้งว้างเพียงสมาธิเท่านี้ก็เป็นธรรมเลิศเลอแล้วสำหรับ เราที่ยังไม่ได้ทำขั้นสูงกว่านี้ นี่อำนาจของธรรมเพียงวางรากฐานเป็นสมาธิขึ้นมาก็ปรากฏให้เด่น ภายในจิตใจเสวยความสุขในขั้นสมาธินี้ลืมวันลืมคืน อยู่ไหนอยู่ได้หมดการอยู่การกินการหลับการนอนทุกอย่างไม่เป็นกังวล เพราะอิ่มเอิบกับธรรมที่เสวยตัวเสวยอยู่ในธรรมเพียงสมาธินี้ก็ สบายพอแล้วนี่ทำเพียงขั้นสมาธินี้ ทั่วแดน เมืองไทยเหล่านี้มีใครเป็นจิตเป็นสมาธิบ้างไหม ที่กล่าวกันทั้งหมดประเทศไทยมีเรา62 ล้าน มีใครเป็นจิตเป็นสมาธิได้รับความสงบเยือกเย็นเป็นสุขเจริญภายในใจ โลกกว้างขวางเบื้องว้างเพียงขั้นสมาธินี้มีบ้างไหม เนี่ยใจของเราที่เคยเป็นอย่างโลกเป็นไฟลามทุ่งไม่มีขอบเขตเผาไหม้ไปตลอดเพราะกิเลสหลอกลวงไปเรื่อยหลอกลวงไปเรื่อยได้รวมตัวเข้ามาสู่ความเป็นสมาธิเสวยผลเป็นความเยือกเย็นเป็นสุขนี่ฐานเบื้องต้นได้ปรากฏขึ้นมาแล้วภายในจิตใจ และกำลังวังชาศรัทธาความภาคความเพียรฝังลึกลงไปต่อมรรคผลนิพพานซึ่งเป็นธรรมอันเลิศเลอและความสุขที่ยิ่ง ยวดยิ่งกว่านี้จิตมีกำลังก้าวหน้าขึ้นไปโดยลำดับดูดดื่มไปโดยลำดับ นี่พูดถึงเรื่องการสร้างบ้านสร้างเรือน เทียบเข้ามาหาการสร้างอรรถสร้างธรรมภายในใจของเรา สร้างมรรคผลนิพพาน ภายในใจของเราจากการบำเพ็ญที่เรียกว่าการปลูกสร้าง เริ่มปรากฏขึ้นมาภายในใจ พอสมาธิเต็มภูมิแล้ว ก้าวเดินออกทางด้านปัญญา ท่านแสดงไว้ตามตำราคือตามแปลน ในตำราที่เรียกว่าแปลนท่านบอกไว้ว่า ศีลสมาธิปัญญาสมาธิได้ปรากฏเต็มหัวใจแล้วหายสงสัย จากนั้นก้าวขึ้นสู่ปัญญาพิจารณา คลี่คลายสภาวะธรรมทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุ ที่จิตใจมันไปยึดไปถือไปเกาะไปเกี่ยวไปแบกไปหามสร้างฟืนสร้างไฟมาเผาไหม้หัวใจตัวเอง ไม่มีเวลาหยุดหย่อนผ่อนคลายเว้นแต่เพียงหลับเท่านั้นตื่นนอนขึ้นมาไฟอันนี้เผาแล้วเผาแล้ว พิจารณาคลี่คลายตามเหตุตามผลที่มันก่อไฟเผาตัวด้วยเหตุผลกลไกอะไร โดยทางปัญญา พิจารณาแยกแยะออกไปทุกชิ้นทุกส่วนจิตใจเห็นเหตุเห็นรู้แจ้งแทงทะลุไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกิดความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นภายในใจดวงที่เคยมืดนี่แหละ สว่างขึ้นมาสว่างขึ้นมา ตามปัญญาขั้นต่างๆที่มีสูงเป็นลำดับไป พอปัญญาได้ก้าวตัวออก แก้ไขถอดถอนสิ่งที่เป็นฟืนเป็นไฟคือกิเลสมันก่อไว้มาเผาหัวใจเราจางลงไปจางลงไป เป็นน้ำดับไฟด้วยปัญญาลงไปจิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งผิดปกติ ผิดกับจิตที่อยู่ในขั้นสมาธิที่เห็นว่าดี มากขึ้นเป็นลำดับจากนั้นปัญญาก็ก้าวเดิน นี่เรียกว่าสร้าง แบบทำนำแบบแปลนแผนผังมาสร้างบ้านสร้างเรือนคือมรรคผลนิพพานโดยทางธรรม สร้างอย่างนี้ ได้รู้ได้เห็นเป็นลำดับลำดา สิ่งที่ไม่เคยรู้รู้ขึ้นมารู้ขึ้นมาแล้วไม่ต้องถามใคร ทางปริยัติเราเรียนมามากน้อยพูดแล้วสาธุเราเป็นอย่างนั้นจริงๆก็แน่ใจด้วยว่าผู้เรียนทั้งหลายจะต้องเป็นแบบเดียวกัน ท่านสอน ว่าบาปมีบุญมี นรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี เปรตผีประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุมี สัตว์ทั้งหลายที่เสวยกรรมด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนเสวยกรรมประเภทต่างๆอยู่ทั่วแดนโลกธาตุนี้มี นี่เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่แสดง ที่ทรงรู้ทรงเห็นมาแล้วจิตใจก็กระจ่างแจ้งไปตามนั้นตามนั้นนี่เรียกว่า ธรรมของจริง สิ่งเหล่านี้เป็นของจริงอยู่แล้วเวลาเราเรียนสิ่งเหล่านี้นั้นเราไม่รู้ เรียนบาปสงสัยบาปเรียนบุญสงสัยบุญตลอดถึงนิพพานสงสัยนิพพาน ไม่มีอะไรเป็นความจริงจังเป็นที่ตายใจได้จากการศึกษาเราเรียนมาซึ่งเป็นภาคเพียงจำได้แต่ชื่อ ชื่อบาปชื่อบุญชื่อนรกชื่อสวรรค์นิพพาน มีแต่ชื่อ ไม่มีตัวเพราะในตำราท่านบอกเพียงชื่อเท่านั้น ตัวจริงเราต้องมาหาที่ตัวของเรานี่แหละเรียกว่าที่นี่มาสร้างบ้านสร้างเรือน ให้เป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาจากการเรียนมาเป็นภาคปฏิบัติพอก้าวเข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้ว รู้สมาธิรู้จริงๆเห็นจริงๆจิตใจสงบแน่วแน่สว่างไสวเต็มภูมิของตน ไม่ต้องไปถามใครนี่เรียกว่าภาคความจริง ภาคความจำได้แก่การศึกษาเราเรียนมามากน้อยภาคความจริงนั่นคือเรานำแปลนนั้นมาปฏิบัติต่อตัวของเราปรากฏเป็นผลขึ้นมาเริ่มตั้งแต่สมาธิจิตใจมีความสงบเยือกเย็นเป็นขั้นขั้นขึ้นไป ถึงขั้นปัญญามีความสว่างกระจ่างแจ้งไปโดยลำดับฆ่ากิเลสไปโดยในขณะเดียวกันขณะเดียวกัน จนก้าวเข้าสู่ปัญญาอัตโนมัติ คำว่าปัญญาสติปัญญาอัตโนมัติเราก็เคยเห็นในตำราท่านแสดงไว้ในเวลาที่เดียวว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาล้วนๆนี่เป็นภาคที่สุดวิสัยของผู้ศึกษาเราเรียนจะเข้าใจได้ ต่างคนต้องต่างงงเหมือนกันเมื่อไม่ได้ก้าวเข้าสู่หลักความจริงทางภาคปฏิบัติ ทีนี้เมื่อเราก้าวเข้าสู่ภาคความจริงในการปฏิบัตินี้แล้วภาวนามยปัญญานี้หมายถึงปัญญาฆ่ากิเลสล้วนๆสติกับปัญญากลมกลืนเป็นอันเดียวกัน หมุนติ้วเพื่อฆ่ากิเลสโดยลำดับลำดาแต่ก่อนกิเลสฆ่าเราทำลายเราทรมานเราให้รับความทุกข์ความทรมานความลำบากเป็นอัตโนมัติของมัน โดยไม่ต้องมีอะไรมาบังคับกิเลสจะทำหน้าที่ผูกมัดสัตว์ทั้งหลายสั่งสมแต่ความชั่วช้าละโมกที่จะเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้สัตว์ทั้งหลายตลอดมากี่กับกี่กันเป็นเรื่องของกิเลสทำงานโดยอัตโนมัติของมันทั้งนั้น ไม่มีคำว่าต้นไม่มีคำว่าปลายที่กิเลสจะ ข้ามคลาชราข้ามคลาชราเกษียณอายุไป ทำงานไม่ได้อีกแล้วอย่างนี้ไม่มีกิเลสไม่มีวัยทำงานตลอดเวลาเป็นอัตโนมัติของตนมากี่กับกี่กันก็ตามทำงานอยู่แค่นั้นเพื่อผูกมัดหัวใจสัตว์ ทีนี้เวลาถึงขั้นสติปัญญาอัตโนมัติที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาล้วนๆ คำว่าภาวนาล้วนๆนี่หมายถึงว่า สติปัญญาเกิดเองภายในใจ จะได้ สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งภายนอกเช่นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆแล้วมาคิดมาอ่านอย่างนี้ก็ได้ไม่สัมผัสสัมพันธ์สติปัญญาฆ่ากิเลสประเภทนี้ก็เกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติสังหารกิเลสไปโดยลำดับลำดาโดยอัตโนมัติของตนนี่เรียกว่าทำได้ก้าวเดินแล้ว กิเลสที่เคยสร้างตัวเองในหัวใจเป็นอัตโนมัติมานั้นนับวันยุบยอบลงไปยุบยอบลงไปสติปัญญาประเภทนี้ก้าวเดินตลอดเวลาทำงานแทนกันโดยอัตโนมัติกิเลสทำงานต่อหัวใจสัตว์โลกนั้นเป็น <coughs> วัฏจักรเป็นอัตโนมัติทีนี้งานของธรรมที่ทำงานเพื่อสังหารกิเลสนี้เป็นวิวัฏจักรโดยอัตโนมัติทำงานตลอดเวลาไม่มีคำว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอน เว้นแต่หลับเท่านั้นพอตื่นนอนขึ้นมาสติปัญญาที่จะตามต้อนกิเลสฟาดฟันหั่นแหลกกับกิเลสนี้เป็นก้าวเดินเป็นอัตโนมัติตลอดเวลากิเลสมีมากมีน้อยเมื่อคำว่ากิเลสกิเลสนั้นเป็นเหมือนกับเชื้อไฟ สติปัญญาขั้นนี้เป็นเหมือนไฟ กิเลสมีมากมีน้อยเพียงไรไฟจะตามเผาตามผลาญให้แหลกให้เหลวเป็นลำดับโดยอัตโนมัติของตนของตน จากนั้นก็ก้าวขึ้นสู่มหาสติมหาปัญญาเป็นสติปัญญาที่เกรียงไกรรวดเร็วเฉียบแหลมละเอียดแหลมคมมากเหมาะสมกับกิเลสประเภทที่แหลมคมมากในหัวใจสัตว์ ฟาดกันแหลกเหลวแตกกระจัดกระจายเผาไหม้เป็นเถ้าเป็นถ่านไม่มีสิ่งใดเหลือเลย เป็นวิมุตติหลุดพ้นขึ้นมานี่เรียกว่าถ้าเป็นบ้านก็สมบูรณ์แบบแล้ว กี่ห้องกี่หาบกว้างแคบขนาดไหนสมบูรณ์แบบเต็มที่แล้วนี่เรียกว่าเขานำแปลนบ้านออกไปปลูกบ้านเรานำแปลนธรรมออกมาสร้างธรรม เข้าสู่หัวใจเรา ก็ปรากฏเป็นธรรมขั้นนั้นๆขึ้นมาตั้งแต่ศีลบริสุทธิ์เป็นพื้นฐานแห่งความอบอุ่นเย็นใจแก่ผู้มีศีลผู้รักษาศีลสมาธิก็เป็นความเอิบอิ่มเย็นใจในขั้นของธรรมสติปัญญาเป็นขั้นฟาดฟันหันแหลกถอดถอนกิเลส ซึ่งเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้หัวใจของเราให้มุดมอดลงเป็นลำดับจนกระทั่งกิเลส แม้เม็ดหินเม็ดทรายไม่ปรากฏเลยได้ขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจด้วยอำนาจแห่งมหาสติมหาปัญญา นี่เรียกว่าบ้านนี้เป็นบ้านแห่งมรรคผลนิพพานนี้เป็นนิพพานขึ้นมาโดยสมบูรณ์แล้ว เป็นวิมุตติหลุดพ้นขึ้นมาโดยสมบูรณ์แล้วที่ใจของผู้สร้างมรรคสร้างผลด้วยการบำเพ็ญ นี่เป็นธรรม เรียกว่าธรรมธาตุจิตใจเมื่อได้หลุดพ้นจากกิเลสโดยประการทั้งปวงแล้วเป็นธรรมธาตุ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เราอย่าไปนับว่าพระพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นมาในโลกสั่งสอนโลกถ่ายทอดกันมาเป็นเวลานานเท่าไหร่กี่กับกี่กัน เมื่อจิตใจของผู้สิ้นกิเลสได้หลุดพ้นขึ้นมาแล้วเป็นธรรมธาตุอันเดียวกันหมด ไม่มีแปลกต่างกันท่านจึงแสดงไว้ว่านัตถิเสยโยวปาปิโย บรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายพร้อมทั้งพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อจิตได้ก้าวเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นแล้วไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากัน เป็น สมบูรณ์แบบเสมอกันหมดเลยถ้าเทียบเคียงเป็นข้อ อุปมาแล้วก็เหมือนกับแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงอย่างที่เราเห็นอยู่เวลานี้ทั่วโลกดินแดน <coughs> ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า มหาสมุทรไม่มี มหาสมุทรนี้ มีน้ำมาจากไหน น้ำมาจาก แม่น้ำสายต่างๆทั่วโลกไหลรวมลงไปสู่มหาสมุทร ตามสายทางของน้ำนั้นๆไหลเข้าสู่มหาสมุทร พอ ยังไม่ถึงมหาสมุทรก็เรียกได้ว่าแม่น้ำสายนั้นชื่ออย่างนั้นแม่น้ำสายนี้ชื่ออย่างนี้ เช่นแม่น้ำในเมืองไทยเราซึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่ก็เช่นอย่าง แม่น้ำโขง แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำบางปะกงนี่เมื่อไหลรวมเข้าไปสู่มหาสมุทรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำสายใดก็ตาม เรียกว่าแม่น้ำมหาสมุทรคำเดียวเท่านั้นจะเรียกว่าแม่น้ำสายต่างๆอีกนั้นไม่ได้แล้ว เรียกได้คำเดียวว่านี่คือแม่น้ำมหาสมุทร อันนี้ฉันใดก็เหมือนกัน <coughs> บรรดาจิตของท่านผู้หลุดพ้นซึ่งบำเพ็ญมาเทียบกับเป็นแม่น้ำสายต่างๆของผู้สร้างบารมีมา มากน้อยแต่ละลายละลายเทียบกับแม่น้ำสายต่างๆนั่นแหละผู้บำเพ็ญบารมี เมื่อบารมีแก่กล้าเข้ามาไหลใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนกระทั่งบารมีสมบูรณ์เต็มที่แล้ว จิตใจเข้าถึงจุดนี้เรียกว่าหลุดพ้นแล้ว ซึ่ง ถึงมหาวิมุตติมหานิพพานหรือธรรมธาตุ เมื่อจิตของท่านผู้ใดก็ตามซึ่งเปรียบเหมือนแม่น้ำสายต่างๆคือบำเพ็ญตนเข้ามาจนถึงจุดนี้แล้วเข้ามาถึงจุดเดียวกันนี้แล้วเรียกว่ามหาวิมุตติมหานิพพาน หรือเรียกว่าธรรมธาตุเหมือนกันหมดจะเรียกอย่างอื่นอย่างใดอีกไม่ได้แล้ว เช่นเดียวกับแม่น้ำสายต่างๆที่ไหลรวมลงในมหาสมุทรเรียก ได้คำเดียวว่าแม่น้ำมหาสมุทรนี่จิตวิมุตติของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสรู้ขึ้นมานี้มีจำนวนมากขนาดไหน พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ที่เป็นหลุดพ้นแล้ว มีจำนวนเท่าไหร่รวมลงสู่ธรรมธาตุอันเดียวกันหมด นี่แหละเรียกว่าธรรมครองโลกคือธรรมธาตุนี่แหละ ท่านว่าธรรมมีอยู่ธรรมมีอยู่คือธรรมธาตุนี้แหละ ที่ครองโลกโลกระลึกถึงธรรมอยู่เวลานี้ก็คือธรรมธาตุนี่แหละ จะสูญหายไปที่ไหน เช่นเดียวกับแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงของเรานี่สูญไปไหนใครมองไปก็เห็นอยู่แล้ว นี่ธรรมธาตุของท่านของจิตท่านผู้บริสุทธิ์แล้วรวมตัวขั้นเข้าเป็นมหาวิมุตติมหานิพพานเป็นธรรมธาตุก็ครอบโลกธาตุกว้างยิ่งกว่ามหาสมุทรเป็นไหนๆก็ครอบโลกธาตุนั่นแหละท่านเรียกว่าธรรมมีอยู่ ธรรมมีอยู่การปฏิบัติธรรมตามหลักศาสนธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้นี้ พระเป็นอันดับหนึ่งที่จะเป็นผู้พาประชาชนทั้งหลายก้าวเดิน ในอันดับแรกตัวเป็นผู้ก้าวเดินก่อนโดยไม่สนใจกับผู้หนึ่งผู้ใด บำเพ็ญพรตพรหมจรรย์ให้เต็มเหนี่ยว